รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาย้ำนะคะว่ารัฐบาลเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตจากการรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านก็ออกมากล่าวถึงทิศทางการปรับเปลี่ยนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ บอกว่าได้รับฟังและรวบรวมความคิดเห็นเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด และนำมาขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายหลักเป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้กระจายไปยังประชาชนได้มากที่สุด ถ้ามีความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเป็นประเด็นที่รัฐบาลต้องคำนึงถึง ว่าสามารถปรับปรุงและนำไปปฏิบัติได้ รัฐบาลยินดีที่จะนำข้อวิจารณ์ ข้อคิดเห็นทั้งหมด มาพิจารณาร่วมกันว่าจะกำหนดทิศทางอย่างไรต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะ คุณภูมิธรรมก็ยังกล่าวด้วยนะคะ ถึงการไปลงพื้นที่ครม.สัญจรของท่านนายกที่จังหวัดระนองเมื่อ2วันก่อนนะคะ บอกว่า
ค่ะ
ยังคงมีเสียงส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการแลนบริดจ์ซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายกระทรวงก็ได้มีการเข้าไปรับฟังความคิดเห็นและเสียงสะท้อนมาพิจารณาร่วมกันและคำนึงถึงผลกระทบ และหาวิธีการดูแลเพื่อให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนให้น้อยที่สุด และได้ประโยชน์จากโครงการดังกล่าวสูงสุด ซึ่งแลนบริดจ์ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างการเติบโตให้กับประเทศไทยได้ค่ะ